สวัสดีครับ ก็มาพบนะครับกันนะครับช่วงบ่ายนะครับ กับช่องพระติดหมอในบ้านมานะครับ EP นี้เป็น EP พิเศษที่ 71 นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 0981282749 นะครับ หรือสแกน QR Code นี้ได้เลยนะครับ สามารถติดต่อผ่านทางไลน์ได้นะครับ พอดีว่าเมื่อเช้าไม่ได้ลงนะครับ ก็พอดีแอบไปกับ ตรุษจีนแป๊บนึงนะครับ ไปดู แอบเป็นจีนกับเขาแป๊บนึงนะครับ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ เห็นพี่ๆอาจจะมี เชื้อสายกันเยอะก็หยุดตามเขานะครับ รอเล่นนะครับรอเล่น ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับพอดีได้ของใหม่มานะครับ ของเก่ายังไม่หมดเลยนะครับ เอาของใหม่กันก่อนแล้วนะครับ ตามทุนเลย เดี๋ยวเราเริ่มองค์ที่1นะครับ องค์ที่1นะครับ องค์นี้จะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ วันนี้ได้พิมพ์ JD มานะครับ มีวัดระฆังกับ พิมพ์ของบางขุนพรหมอีกเหมือนกัน แต่เป็นพิมพ์ JD เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราดูกันนะครับ ดูเนื้อหานะครับ มวลสารจัดจ้านมากนะเนี่ย เม็ดดำเม็ดขาวเม็ดเทาเม็ดแดงนะครับเนี่ย นะครับ สวยนะองค์นี้สวยนะ แล้วก็สึกไปนิดนึงตรงหัวเข่านิดนึงนะครับเนี่ย ดูเนื้อหา จัดจ้านมากนะครับ พิมพ์ JD เนื้อหาจะแบบ สุดยอดมากนะครับ องค์นี้นะ ดูเนื้อนะครับ นะครับ โดยส่วนตัวก็ชอบนะเนื้อหาองค์นี้นะครับ ส่วนตัวเลยนะ เนี่ย เม็ดผุๆพังๆตรงนี้นะครับเนี่ยน่าจะเป็นเนื้อว่านที่แบบ ผุพังแล้ว เกิดเป็นฝุ่นเป็นแป้งแล้วจะหลุดออกมาแล้วอะไรเงี้ยนะครับ เม็ดเขียวๆแดงๆนะครับ ส้มๆอย่างเงี้ยนะครับ รอยตัด ตรงนี้มีเนื้อเน่านะครับ เนื้อเน่านี้เกิดได้หมดนะไม่จำเป็นที่ว่าจะอยู่กับ ก็เรียกว่าอะไร บางขุนพรหมอย่างเดียวกับวัดระฆังก็มีนะครับเนี่ย เนื้อเน่าๆเนี่ย ตอนเนี้ย ผมดูสวยเลยตรงเนี้ยเนี่ย ผมเอา350แล้วกันนะ เพื่อความสวยนะครับ รายการต่อไปนะครับ ตามทุนนะครับ EP นี้ตามทุนนะ อันนี้เป็นดูเป็นบางขุนพรหมนะครับ มีคราบกุเล็กๆน้อยๆนะครับ คราบกุ ก็ถือว่าสวยอยู่นะครับ เดี๋ยวผมเทียบให้ดูนะ นี่ครับ เป๊ะเลยนะครับพิมพ์เป๊ะ แต่ว่าองค์บางขุนพรหมนี่ ปีกรู้สึกว่าจะกว้างกว่านะเนี่ย มีขอบบังคับพิมพ์ขึ้นมานิดนึง พิมพ์เจดีนะครับบางขุนพรหมนะครับ ผมเอา300นะครับพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ นี่ องค์นี้เขาเรียกว่า สมเด็จ ขออภัยนะครับไม่ใช่สมเด็จนะ เขาเรียก พระวัดรังสีนะครับ หลังยันอย่างนี้นะ ยันอะไรไม่รู้นะครับไกลๆต่อเต่า พระวัดรังสีพิมพ์ใหญ่นะครับนี่อย่างนี้คือพิมพ์ใหญ่ ซูมให้ดูใกล้ๆนะลงรักลงชาตินะครับ ลงรักลงชาตินะ ลึกมากนะครับตรงหัวเข่านี้ลึกมากนะครับเนี่ย มาดู ยันก็ลึกนะครับ พร้อมเลี่ยมมานะครับเลี่ยมพร้อมใช้นะครับเนี่ย คือผมเหมามาเนี่ยแบบได้แบบบ้านๆนะครับเนี่ย วัดรังสีพิมพ์ใหญ่นะครับ พร้อมเลี่ยมพร้อมใช้นะผมเอา350นะครับพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ พระนางพญาเนื้อผงนะครับ ผมให้ดูมวลสารนะครับ นี่ มวลสารนะครับ เหมือนวัดระฆังนะครับ องค์นี้รู้ไหมครับว่าไงนะครับ อยู่ในบาตร นะครับ ก็ผมดูเป็นนางพญาองค์นี้นะน้อยๆเนี่ย นางพญา กุนะครับกุวัดอินวิหารนะครับ เขาจะเขียนว่า กุในองค์หลวงพ่อโตนะครับเนี่ย เป็นเนื้อผงนะครับองค์นี้นะ แต่ถ้าดูผิดเนี่ยผมต้องขออภัยนะครับ ว่าเก่าจริงๆนะเนี่ย เก่ามากนะครับ ผมเอา300นะครับองค์นี้นะขอ300พร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ สมเด็จนักเลงโตนะครับหลวงพ่อทาบนะครับ วัดกระบอกขึ้นพึ่งนะครับลงรักน้ำเกลี้ยงนะครับเนี่ย เห็นเงาเงาเนี่ยลงรักน้ำเกลี้ยงนะครับ เป็นเนื้อแบบนี้เลยนะนี่คือเนื้อจริงๆของท่านนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้นะครับเนื้อจะออกดำๆเทาๆไปอย่างนี้นะครับ สมเด็จ พิมพ์นักเลงโตนะครับหลวงพ่อทาบวัดกระบอกขึ้นพึ่งนะครับ เป็นพิมพ์เล็กนะครับท่านจะมีพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กนะครับ องค์นี้ผมขอ300นะครับพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ รูปหล่อนะครับ รูปหล่อโบราณนะครับ หลวงพ่อทบนะครับรุ่นแรกนะครับ อุดกิ่งนะครับนี่อุดกิ่งดูง่ายนะครับ เขย่า กิ่งดังนะครับกิ่งดังนะ ให้ดูใกล้ๆกันนะครับ เป็นหล่อโบราณนะครับ รูปหล่อโบราณรุ่นแรกนะครับ ดูเนื้อใกล้ๆตรงนี้นะนี่ อย่างนี้เลยนะครับเนี่ย นี่ ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกพิมพ์อะไรนะเพราะว่าเขามีหลายพิมพ์นะบางองค์เรียกว่าพิมพ์ อกซื่อมั่งบางองค์หลังไหลตรงหลังตรงอะไรนี่แหละผมจำชื่อรุ่นไม่ได้นะมันต้องแยกพิมพ์ อีกทีกันนะครับ แต่ผมรู้ว่าเป็นหล่อโบราณแล้วก็เนื้อเนี่ยได้อะไรอย่างเงี้ยนะ เนี่ย ก้นอย่างนี้เลยนะอุดกิ่งมาเลย แล้วกิ่งดังซะด้วยนะครับ ผมเอาแบ่งปันนะครับราคาเบาๆนะครับตรงนี้นะขอ400นะครับพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ วัดห้วยเขนนะครับ ออกวัดห้วยเขน แต่แนวหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนเนี่ยผมก็ ไม่ทราบว่าเป็นพิมพ์ A หรือพิมพ์ B นะ พอผมเหมาได้มางี้ผมก็มาขายงี้เลยนะครับ แบ่งปันกันราคากันเบาๆนะ ให้ดูเนื้ออย่างนี้นะ เนี่ย องค์นี้ผมขอเบาๆแล้วกันนะ แบ่งปันกันนะครับ ผมขอ300นะครับหลวงพ่อเงินองค์นี้นะขอ300พร้อมส่งนะเป็นวัดห้วยเคนนะครับรายการต่อไปนะครับ เหรียญนะครับ รุ่นแรกนะครับหลวงพ่อโอภาสีนะครับ อาสมบางมดนะครับ2477นะครับ อ๋อ2497นะครับต้องขออภัยนะถ้าดูผิดนะครับ2497เหรียญดูง่ายนะครับเก่า นิยมนะครับบล็อกนิยมนะก็บอกว่านิยมมีดาวข้างๆสองข้างนี้นะครับ ตอนนี้ เลอะอะไรมาเหมือนกันผมก็ไม่ทราบนะ แต่ผมก็เหมาเข้ามาได้อย่างนี้นะครับ องค์นี้ผมขอ350นะครับเนี่ย350พร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ เอามาแบ่งปันเฉยๆนะไม่ค่อยได้อะไรนะครับเพราะว่า ทุนสูงนะชุดนี้นะ พระกุนะครับ รอยระเบิดนะครับเนี่ยแถวๆเนี้ย เหมือนพระล่วงนั่งนะครับ เหมือนพระล่วงนั่งนะ ซึ่งผมเองก็ไม่ทราบกุนะครับพระล่วงนั่งแบบนี้นะ พระล่วงนั่งองค์นี้นะครับเนี่ย แท้ดูง่ายนะครับ เป็นเนื้อชินตะกั่วเป็นเนื้อชินไม่ใช่ตะกั่วนะครับเนี่ยชินเงินนะ แล้วว่าจะแก่ไปทางตะกั่วมากกว่านะถ้าแก่ดีบุกเนื้อจะผุก่อนมากกว่านี้นะครับองค์นี้จะแก่ตะกั่วนะเนี่ย ก็มีรอยระเบิดอยู่นะครับ ก็ดูเป็นพระล่วงนั่งนะครับ แต่ไม่ทราบกุแล้วกันนะ ผมขอ350นะครับผมส่ง รายการต่อไปนะครับ เป็นเหรียญนะครับ เหรียญ ที่ระลึกเสด็จพระราชดำเนินนะครับ เททองหล่อพระประธาน 22 พ.ศ. 2517นะครับ ทั้งหน้าจะเป็นพระพุทธนะครับ พระประธานวัดโคกเมรุ อำเภอ ฉวางนะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ แท้ดูง่ายผิวหิ้งนะครับ ตัวหนังสือจะซ้อนๆมานะครับเห็นไหม เสด็จพระราชดำเนินมานะครับร9นะครับ เหรียญนี้นะสวยมาก เกจิยุคเก่านะครับ ปลุกเสกนะ ระดับ ในหลวงเราร.9นะครับ เสด็จพระราชดำเนินแล้วนะครับ เกจิยุคนั้นนี่ไม่พลาดกันอยู่แล้วนะ หลวงปู่ศรีอย่างเงี้ยนะ หลวงปู่ศรีวัดถ้ำเขาบุญนาคนี่ก็ทันแน่นะครับ และเกจิอีกมากมายนะครับในช่วงนั้นนะ อันเนี้ยผมเอา250นะครับพร้อมส่งนะองค์นี้นะ รายการต่อไปนะครับ องค์นี้นะครับพระปิดตานะครับใบโพ เป็นรูปใบโพนะเนี่ยเห็นไหมรอบๆเป็นรูปใบโพ ข้างหลัง ผมจำชื่อรุ่นไม่ได้แล้วนะรุ่นนี้เป็นของหลวงปู่ฤาษีลิงดำนะครับ เนี่ย แต่ผมไม่ทราบว่าทำไมเปื้อนสี ทาสีอะไรมาขนาดนี้นะครับ หรือเจ้าของเก่าอาจจะ ไป ทาสีมาเองอะไรก็ได้นะ หลวงปู่ฤาษีลิงดำนะครับท่าน ทันท่านปลุกเสกนะครับ พระองค์นี้แท้นะครับแท้นะเนี่ย แท้ดูง่ายนะครับ ตรงสื่อคมชัดเลย รุ่นอะไรนะเนี่ย ผมจำชื่อรุ่นไม่ได้แล้วต้องไปเปิดดูนะแต่ตอนนี้มันติดมาอย่างนี้นะครับ ผมขอ300นะครับองค์นี้นะหลวงปู่ฤาษีลิงดำนะครับเล่นหากันอยู่นะ300พร้อมส่งรายการต่อไปนะครับ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ นี่ ได้กิมเซียวนับทองวับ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 เนี่ย พิมพ์ใหญ่นะครับ มีเส้นคอตรงนี้นะ หูขีดนะครับพิมพ์ไหล พิมพ์ใหญ่ไหลจุดหูขีดนะครับ สวยนะครับองค์นี้สวยนะ เส้นคอสวยกิ๊บเลยนะเส้นคอคมเลยนะครับ ปู่ทวด พิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้นะ ผมเอา350พร้อมส่งนะครับ อ๋อตรงนี้บัวมีขีดด้วยนะครับเนี่ย แต่อาจจะขึ้นมาเองนะรายการต่อไปนะครับ มาพร้อมกรอบนะผมแกะกรอบให้ดูก่อนนะ ขายพร้อมกรอบนะครับ องค์เนี้ย หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับนี่ ลง เขาเรียกว่าอะไรนะเหรียญจิกโกเล็ก จิกโกเล็กนะครับ แล้วก็ ชุบนะครับชุบนิกเกิลนะครับ หลวงพ่อเงินเป็นพัดยศนะครับ เก่านะครับเก่าแล้วก็แท้นะครับ เพราะว่าเนี่ยด้านในมันผุดสนิมมันผุดขึ้นมานะครับเนี่ย ชุบนิกเกิลนะครับนี่ หน้าตายังชัดเจนนะครับ เหรียญจิโก้เล็กนี่เนี่ยประสบการณ์มากมายนะครับ เขามีทั้งจิโก้เล็กจิโก้ใหญ่นะครับ นี่ผมขายพร้อมกรอบนะเนี่ย พร้อมกรอบ องค์นี้ขอ350พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นเหรียญนะครับ เหรียญทำน้ำมนต์นะครับ ผมไม่ได้แกะไว้นะเดี๋ยวนะผมหา แกะแล้วผมก็กลัวใส่เข้าไปไม่ได้เหมือน เหรียญจิโก้นะครับ เหรียญจิโก้นี่ผมก็แกะแล้วนะแล้วผมก็ใส่คืนไม่ได้นะครับ คนใส่ต้องชำนาญนะครับ ใส่เหรียญลงไปในกรอบนี่ต้องชำนาญนะ ซึ่งเราถ้าไม่ชำนาญนี่ก็แย่นะครับ เหรียญทำน้ำมนต์นะครับ หลวงปู่ฤาษีลิงดำนะครับ ดูตรงนี้นะ ผมกำลังเล็งอยู่ว่าใช่จานหรือเปล่านะ เหรียญนี้แท้ดูง่ายนะครับ ผมจะชี้จุดให้ดูนะครับ เหรียญทำน้ำมนต์นะครับ เนี่ยพี่เห็นวงเดือนตรงนี้ไหมเนี่ย วงเดือนมันเนี้ย นะครับเนี่ย มันจะชัดนะครับเนี่ย มันจะชัดนะครับเนี่ย เราก็เนี่ยเป็น พระเป็นการชุบนิกเกิลมานะครับ ก็เลยทำให้มันดูแบบเหมือนไม่ชัดเท่าไหร่ แต่ก็ยังชัดอยู่นะครับเนี่ยเป็นวงเดือนเลยนะ ตรงนี้มีรอยอะไรไม่รู้รอยคล้ายๆรอยแตก วงเดือนมันเนี้ย นะครับ ส่วนใหญ่เหรียญที่เขามีวงเดือนนะ มันจะใช่นะครับ แล้วก็ไอจุดวงเดือนตรงนี้เขาก็ไม่ค่อยบอกกันนะครับ จุดตำหนิอื่นนี้มัน ทำได้กันหมดแล้วนะ แต่วงเดือนนี้ไม่ค่อยมีใครบอกกันนะครับ แต่ผม ไม่รู้เป็นไร ผมก็บอกเกือบทุกคนนะครับ เป็นบางเหรียญนะครับ ผมถอดแล้วผมจะใส่ยากหน่อยนะครับ ผมเองก็เข้าละ ผมกรอบนะครับเนี่ย ผมกรอบแล้วกรอบเขามาอย่างนี้เลยนะสวยนะครับเนี่ย องค์เนี่ยผมขอ500นะครับพร้อมส่งนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 0981282749 นะครับหรือสแกน QR Code นะครับ วันนี้ก็ขอจบ EP นี้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ